มาแล้ว มาแล้ว
เอาทักทายสบายดีพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง FC แฟนคลับที่รัก และเคารพสู่คู่สู่คนในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ นะครับ เอามาพ้อพี่พ้อน้องนะครับ บริเวณบนเวทีของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ ทีมงานกำลังติดตั้งนะครับ ระบบ อันนี้แสงสีกับฉากครับ กำลังปรับ ตอนนี้ไฟนะครับ ไฟ นี่พี่น้องมาเบิ่งไฟเด้อ มีทุกช่องแล้วนะครับ ไฟเต็มทุกช่องเลย หกหลัก อันนี้ LED LED ครับ ลองมาเบิ่งว่า ในไลฟ์นี้นะครับ ระบบไฟ แล้วก็แสง LED นี่แหละ Lighting เนี่ย and Graphic จะเป็นแบบใดครับ พี่น้องครับ ถือว่าก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งในคลิปนี้นะครับ อีกคลิปหนึ่งเด้อ ในความคืบหน้าที่เฮากำลังครับปรับปรุง บ่ว่าสิเป็นระบบแสงสีนะครับ และจอ LED ครับ นี่ครับ นี่คือขั้นตอนนะครับ การติดตั้งเด้อ เตรียมความพร้อม เป็นอุปกรณ์นะครับ ชิ้นงาน นั่นล่ะ เฮ็ดไว้จักสี่ตัวบ่รุ่น สี่หรือหกตัวก็ได้ เฮ็ดเอาเชือกรุ่นนี้ อย่าเอาเชือกรุ่นนี้มันน้อย เวลายกชิ้นงานเอาเชือกรุ่นนี้พอดี เฮ็ดไว้จัก 15 เมตรพอดี เชือกนี่ 12 ถึง 15 เมตร มันจั่งดึงพอดี ก็อย่ายาวเกิน เดี๋ยวก็สิรอนะครับ ติดทัดไฟตัวกลาง ทีมช่างสุขดูแลครับ นี่ครับ ถือว่างวดนี้ย้ายระบบเวทีนะครับ ย้ายเวทีออกมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ อยู่ในสำนักงาน ครับ บ่ติดตั้งอยู่ด้านหน้าครับ มาด้านหลัง หันขึ้นทางทิศเหนือ น้องเด้อ ถือว่าบรรยากาศตอนนี้นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ นี่คือ อีกหนึ่งวันก่อนวันไลฟ์สดนะครับ ก็คือวันไลฟ์สดวันที่ 21 นะครับ พ่อพี่พ่อน้องกับทีมงานนะครับ หมอลำเพชรลำเพลินเต็มรูปแบบเด้อพี่น้องเด้อ ในวันที่ 21 นี่ ระบบฉากแสงสีเสียงและการแสดงนะครับ โชว์ต่างๆ เต็มรูปแบบครับ ไฟบีมนะครับ น้ำมันเต็มสุดตัววะนี่ บ่แห้งถังตัว
มื้อนั้นหลุดมือใส่ขี้ตมสองตัวพ่อ รอดเสยครับ หูแตก
แสดงว่าออกงานหันน้ำมันเบิดสุดตัว เอา ชัวร์ๆ เด้อเฮา บีม 20 กว่าตัว เอา โลโซอีสานจวด
จวด จวดพี่น้อง
ให้ยัง มาตรวจงานบ่
มาตรวจงาน
เออ นี่แล้ว กำลังติดตั้งระบบ พวกสายอะไร พวกจอเฮากับโอเคแล้วตัว
ครับ พ่อแก้ไขเบิดแล้วครับ
เออ เอา พี่น้องก็จั่งมาเบิ่งกันในไลฟ์นี้แหละครับ ว่าเป็นจั่งใดเนาะ นี่ LED เอา ถือว่าเป็นขั้นตอนการติดตั้งการประกอบเด้อพี่น้องเด้อ บ่ทันได้แล้ว แล้วพุ้นละพี่น้องก็จั่งเบิ่งในคลิปต่อไป ฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้องในการที่จะเข้ากลุ่มทางเพจเพชรลำเพลินนะครับ ซอยสนับสนุนกันมาในไลฟ์นี้นะครับ ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมครั้งใหญ่ล่ะ ก่อนที่เฮาจะได้ออกงานช่วงปลายเดือน ก็สิมีไลฟ์นะครับ ไลฟ์นี้วันที่ 21 แล้วก็ก่อนทำการแสดงอีกไลฟ์หนึ่งครับ ก่อนที่ออกในวันที่ 28 นะครับ อยู่ที่บ้านดอนนา ตำบลขามเรียง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามครับ ข้างมอใหม่เด้อ อำเภอกันทรวิชัยครับ พี่น้องครับ ข้างมอใหม่ มหาสารคามนะครับ บ้านดอนนานะครับ ติดมอใหม่ มหาสารคาม ในวันที่ 28 เฮาก็สิได้ออกงานครับ สำหรับงานวงใหญ่ที่จะออกงานจริงนะครับ แต่ว่าตอนนี้เฮาเตรียมความพร้อมอยู่สถานที่ตรงนี้ครับ ก็คือบริเวณสำนักงานบ้านพักครับ นี่ เพื่อให้ทุกระบบได้สมบูรณ์แบบนะครับ ที่จะออกสู่สายหูสายตาพี่น้องในรอบที่ 2 ครับ เอา
เอาเด้อมื้อนี้ระบบต้องให้ได้ใช้นะครับงานก่อน2 ทุ่มเด้อ วันนี้ขอเป็น แสงสีเสียงนะครับ ให้ติดแล้วก็ฉากก็ติดนะครับ ปกตินะครับ เพราะว่าวันนี้จะ ชมบรรยากาศ ในการเตรียมความพร้อม
ก่อนวันไลฟ์สดนะครับ1 วัน เดี๋ยวอัน สร้างฮัด คันแล้วแล้วเอา ป้ายไฟขึ้นมาโลดเด้อ เอามาใส่รถ โอเค เอามาแล้วครับ เอาจังไดก็ฝากพี่น้องไว้เด้อในวันที่ 21 นะครับ สตรีมไลฟ์สดผ่านทางเพจหมอลำเพชรลำเพลินครับ เต็มรูปแบบนะครับ เบิ่งความพร้อมเบิ่งรูปแบบในการแสดง นะครับ ที่เฮาจะได้แก้ไขปรับปรุง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ในไลฟ์นี้ครับ ฝากพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง FC แฟนคลับ สู่ผู้สู่คนครับ จังไดพี่น้องก็อย่าลืมสนับสนุนเข้ากลุ่มกันเข้ามานะครับ100 คะแนนนะครับ100 คะแนนได้พี่น้องเด้อซอยกันนะครับ ขอบคุณความฮักความเมตตาขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง ขอบคุณพี่น้องนะครับ บัตรเหมาทุกบัตรขอบคุณกำลังใจพี่น้องที่มีให้หมอลำเพชรลำเพลินพี่น้องอยากเบิ่งความคืบหน้านะครับ อยากเบิ่งการพัฒนาของเพชรลำเพลินพี่น้องต้องสนับสนุนซอยกันครับแห่งสนับสนุนของพี่น้องก็คือเฮาแลกเปลี่ยนด้วยผลงานการแสดงครับพี่น้องฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นท่านเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะครับ ในฤดูกาลนี้หมอลำเพชรลำเพลินนะครับ หมอลำเพชรลำเพลินหมอลำเพชรลำเพลินครับฤดูกาลพ.ศ. 2566/2567 ครับฝากในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง ท่านเจ้าภาพสุผู้สุคน ติดต่อได้สายตรงครับผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดครับ 088 533 5199 088 533 5199 รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ